มืดสว่าง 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 มืดสว่าง
ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ ห้า เรื่องน่ารู้ของเรื่อง hazbin Hotel อี พี แปด อี พี แปดแล้วโว้ย เวลาผมจะนอนหรือแบบจะอาบน้ำผมชอบนึกนึกอะไรเล่นๆตลอดเลยและไอ้เนื้อหาตอนที่เจ็ดเนี่ยทำเอาผมคิดต่อยาวเหมือนกันไอ้ไอ้สิงโตอยู่ดีๆก็นึกภาพเล่นๆว่าถ้าสัตว์มันกลายเป็นคนนะ แมงมุมกับฉลามเออยังพอรับได้นะแต่สิงโตดิโอ้โห สมมุติว่าเราอยู่ในบ้านกับครอบครัวนะแล้วอยู่ดีๆมีคนเดินเข้ามากินลูกเราอะแล้วมาทำแฟนเราท้องอะจนคนนั้นยึดบ้านเรากับแฟนเราเป็นของตัวเองได้โอ้ ว้า อ่าฉันจะไม่ยอมนึกภาพคนเดียวเด็ดขาดนะแล้วก็ใครที่มีส่วนร่วมในช่องเยอะๆแบบตามมานานคอมเมนต์เยอะคนสร้างจะเห็นเครื่องหมายหลังชื่อนะครับอย่างอาคนยิ้มสวยเนี่ยเจ้ายิ้มสวยล่อมีเครื่องหมายอะไรติดเต็มหลังเต็มไปหมดเลยสองปีเลยเออไปปรับอารมณ์เข้าเนื้อหาคลิปดีกว่า
เจ้าคุณกิฟอยากรู้ไหมว่าคิ้วฉันหายไปไหนข้างหนึ่ง
ถึงศึกครั้งนี้ฝ่ายชาลีจะเป็นฝ่ายกุมชัยแต่แดสเซลถูกฟันและแทงจนสิ้นใจ ยังมีอยู่อีกคนที่ต้องพูดถึง ที่มาของเขาเป็นปริศนาแต่จุดจบของเขาเป็นตำนาน เขามีบทออกมาหลายตอนแต่เขาก็ไม่เป็นที่จดจำ แม้เขาตายก็ไม่มีใครจำเขาได้ เอกบอยหมายเลขเจ็ดสิบสี่ในตอนที่เหล่าทูตสวรรค์มาโจมตีเพื่อนของเขาหมายเลขสามสิบหกเกิดคึกคะนองอยากออกไปร่วมสู้ด้วยสามสิบหกได้เดินออกมาจากโรงแรมเจ็ดสิบสี่ไม่รอช้าวิ่งตามสามสิบหกไปเพื่อหวังว่าจะพาสามสิบหกกลับมาได้แต่มันสายไปมีทูตสวรรค์หวังอยากได้ชีวิตของสามสิบหก เจ็ดสิบสี่ใช้ร่างกายของตัวเองเข้าไปปกป้องคนที่เขารักลมหายใจสุดท้ายของเจ็ดสิบสี่ได้ดับไปต่อหน้าสามสิบหก สามสิบหกโกรธเกลียดทูตสวรรค์ สามสิบหกเปลี่ยนความแค้นเป็นความกล้าขอร่วมไปสู้กับเซอร์เพนเทียสและในที่สุดสามสิบหกก็ได้ไปเจอกับเจ็ดสิบสี่อีกครั้ง เอามีคนอู้งาน ไม่ยอมไปสู้เฮ้ย หรือว่านี่จะเป็นแผนการทั้งหมดของเขา เอกบอยฟองสุดท้าย คิดว่าจะมีคนเชื่อเรื่องนี้ไหมแล้วแบบเอาเรื่องไข่เจ็ดสิบสี่ สามสิบหกไปคุยกับเพื่อนนะเอ้ยเพื่อนรู้จักเจ็ดสิบสี่เปล่า เออพูดมาเมื่อกี้มั่ว เขาแพ้กับฮัสบินห้าไม่ว่าจะขออะไรเขาจะทำให้เป็นจริงตัวสีฟ้าไม่ใช่แมวหรือโดเรมอนมิสเตอร์มีซิกแกมันตัวอะไรเป็นอะไรกันแน่ผู้สร้างกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่พุธนี้โหวตเบอร์โหวตเบอร์โหวตเบอร์หนึ่งให้มิสเตอร์มีซิก
ผมคือมิสเตอร์มีซีสดูผมสิ
Il y a toi, il y a moi, Personne n'y croit.
ว่าแล้วนะครับอย่าอย่าจำไปเล่าให้ใครต่อนะถ้าจะจำไปเล่าเขาก็จะมองหน้าแปลกๆนิดนึงนะเคยมีคนถามคุณวิปซี่ป๊อปว่าเอ็กบอยเกิดมาได้ยังไงเพราะจำนวนของมันมีเยอะมากๆจนอยากเห็นคนวางไข่เลยซึ่งวิปซี่ป๊อปก็ได้บอกว่าที่มาของตัวละครตัวนี้ฉันอยากเก็บไว้เป็นความลับก่อนนะเพราะว่ามันน่าสนใจมากเลยนะแต่ได้มีการบอกไว้ว่าเกิดมาจากการสร้างของเซอร์เพนเทียสนี่แหละแต่เซอร์เพนเทียสสร้างคนเดียวไม่ได้ต้องมีสองคนในการสร้างไข่ต้องมีสองคนในการสร้างไข่ หรือว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วิปซี่ป๊อปพูดถึงอยู่ว่ามันไม่ใช่การสร้างไข่แบบปกติแบบที่รู้กันแต่จะมีอีกตัวละครหนึ่งที่เป็นตัวละครลับที่คอยช่วยเซอร์เพนเทียสสร้างไข่ทำไมยิ่งพูดยิ่งรู้สึกแปลกๆวะเอาเป็นว่าเออมันไม่ใช่วิธีแบบธรรมดาแล้วกันนะชาลีรู้สึกประหม่าที่ต้องต่อสู้กับทูตสวรรค์แต่แว็กกี้ก็ได้เข้ามาให้กำลังใจด้วยเพลง More Than Everything เช่นเดียวกับที่ลูซิเฟอร์เคยร้องให้ฟังหลังสงครามจบชาลีสูญเสียไปมากทั้งผองเพื่อนและโรงแรมแต่ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปเหล่าวีหลังจากสงครามทำให้เหล่าวีคิดว่านรกนั้นกำลังขาดผู้นำโดยมี alastor เป็นหัวที่ต้องการมากที่สุดเลยทำให้เหล่าวีคึกคะนองซึ่งจริงๆแล้วเหล่าผู้นำก็ยังอยู่กันดีนะไม่เห็นมีใครเป็นอะไรเลยหรือว่าจะหมายถึงเจ็ดสิบสี่เป็นไปได้เป็นไปได้ alastor ได้มีการพูดถึงข้อตกลงที่ทำไม่สำเร็จจน alastor มีแววตาที่รู้สึกกังวลใจออกมาจะมีทางออกสำรองไหม alastor ได้พูดขู่ถ้าเขาปลดปล่อยตัวเองได้เขาจะแสดงให้เห็นว่าใครกันที่เป็นคนคุมทุกสิ่ง
มอบบัลลังก์สวมมง
โอ้เธอช่างเจ้าความคิดช่างสลักซับซ้อน
เหตุการณ์นี้ทำให้นึกถึงอะไรหลายๆอย่างเลยอย่างแรกก็ข้อตกลงที่ทำกับชาลีอย่างสองก็ใครกันแน่ที่ alastor ทำข้อตกลงด้วยซึ่งถ้าให้เดาเล่นๆก็ หรือว่า alastor ทำข้อตกลงกับลิลิธให้มาทำบางอย่างกับชาลีแต่ alastor ทำไม่สำเร็จซึ่งถ้า alastor ทำสำเร็จแล้วก็ alastor ก็จะไม่ติดค้างอะไรกับลิลิธอีกและ alastor ก็จะใช้ข้อตกลงที่ทำกับชาลีมาเป็นสิ่งที่ใช้ต่อรองหรือทำอะไรสักอย่างกับลิลิธอีกทีเพื่อเอาคืนความแค้นทั้งหมดนี้ผมคิดเองเออเองนะครับถ้าไม่จริงผมก็จะเนียนเหมือนว่าเออฉันไม่เคยพูดนะแต่ถ้าจริงแล้วก็โอ้ยได้เอาคลิปนี้มาโม้บ่อยแน่ The Show Must Go On เวลาตัวละครหลายตัวร่วมใจทำอะไรบางอย่างทำเอาขนลุกทุกทีเลยทั้งสองเพลงนี้แต่งโดยคุณแซมฮับกับคุณแอนดรูแอนเดอร์เบิร์กเช่นเคยเช่นเดิมเช่นเดิมพัชชัย
เราทำมันได้ ต้องทำมันได้ สร้างโรงแรมที่แปลกล้ำลือลั่น
เขาอาจจะชนะรางวัลมามากแต่เขาแพ้ฮัตบินหกแมวที่ต้องเผชิญกับน้ำท่วมโลกแมวที่ต้องเจอกับสัตว์หลายพันพุธนี้โหวตให้เบอร์สองให้โฟล หนึ่งชื่อตอน The Show Must Go On เป็นสำนวนที่ใช้ได้ในหลายสถานการณ์เลยจะแปลตรงตัวเป็นแบบการแสดงต้องดำเนินต่อไปตรงตัวเลยก็ได้หรือจะใช้เวลาเจออุปสรรคอะไรแล้วเราไม่ยอมแพ้และเดินหน้าต่อไปก็ได้ไม่ว่าจะยังไงชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปเป็นคำสอนที่ผมนึกถึงบ่อยมากๆเลยแต่จะมาจากอีกเรื่องหนึ่งมันจะมีคำที่ใช้บ่อยๆคือค่อยๆเดินไปทีละก้าวเดี๋ยวก็พบทางเองเวลาเจอปัญหาแล้วไม่รู้จะทำยังไงดีก็ค่อยๆเดินไปทีละก้าวเดี๋ยวก็พบทางเองถ้าเราไม่หยุดเดินยังไงเราก็ผ่านมันไปได้นะ สอง อายุนรก ลูซิเฟอร์มีการเปิดเผยว่านรกมีอายุมากถึง หนึ่งหมื่น ปี
เป็นคนแรกในเวลาหมื่นปี
สาม ตอน Adam โดนแทงมีคนยิ้มออกนอกหน้านะ และตอน Adam ตาย Adam ได้พูดสิ่งที่ดูน่าหลงตัวเองแบบไม่หยุดการตายของ Adam จะได้ดูไม่เศร้าเกินไปอารมณ์แบบตอนตัวร้ายตายเราไม่เศร้าเท่าตอนที่ตัวดีตายแต่ Adam ก็ไม่ใช่ตัวร้ายขนาดนั้นไงและตอนที่ Adam ตาย Adam ดันยิ้มให้รู้ด้วยโอ้โหทำทำเอาหวั่นไหวเหมือนกันนะฉากนี้แกจะหันมายิ้มทำไมทำฉันรู้สึกเงยตังหงุดใจเลย
T'arrêtes comme je regrette, non, je ne voulais pas tout ça.
สี่อาวุธโดนอัปเกรดการต่อสู้กับเทวทูตที่ดูท่าทางจะมีแต่เพศหญิงทุกคนยังใช้อาวุธเดิมแต่อาวุธถูกอัปเกรดปืนของแองเจิลกลายเป็นกระบอกสีเงินกรอบไพ่ของฮัทกลายเป็นสีเงินระเบิดของเชอรี่กลายเป็นสีทอง ความตายไม่มีใครหนีมันได้แต่ฮัสบินเจ็ดได้คะแนนเยอะกว่าเขาเลยกลับมาตามล่าอีกครั้งและจะแสดงให้เห็นว่าทำไมทุกคนถึงต้องกลัวเขา อย่าบังอาจเย้ยหยันความตายพุธนี้โหวตเบอร์สามให้ เดซ่า
มอบบัลลังก์สวมมง
แม่เจ้า เว้ย
เลือด
นิฟตี้โคตรน่าสงสัย
She knows, and I know she knows, and I know she knows.
ห้า บนหัวของลูซิเฟอร์ในร่างปีศาจมีเครื่องหมายอุโรโบรอสอยู่บนหัวอุโรโบรอสมาจากภาษากรีกคำว่าอูระแปลว่าหางโบรอสแปลว่าการกินรวมกันจึงหมายถึงผู้กลืนกินหางตามตำนานมักจะถูกมองว่าเป็นเครื่องหมายของการเวียนว่ายตายเกิดไม่จบสิ้นและอุโรโบรอสมีตำนานเยอะมากๆเลยผมขอยกมาสักอันหนึ่งแล้วกันในตำนานอุโรโบรอสปรากฏเป็นงู จอมังกังจอมุงแกนจอม โยมังเงหนึ่งในสามลูกของโลกิและอังโบดาซึ่งเติบโตจนใหญ่โตจนสามารถพันรอบโลกและกัดหางของตัวเองได้อุโรโบรอสเป็นกลุ่มตัวร้ายหลักในเรื่องไทเกอร์แอนด์บันนี่ด้วยอ่าใครรู้จักไปว่าอายุพอๆกันกลุ่มฮีโร่ที่เป็นเหมือนไอดอลยูทูบเบอร์ดารานักแสดงที่นอกจากต้องช่วยคนแล้วยังต้องคอยหาเอาใจสปอนเซอร์ด้วยสังเกตได้ตามชุดเรื่องนี้สนุกสปอนเซอร์ตามตัวคือสปอนเซอร์จากชีวิตจริงด้วย พวกเขาอาจตายไปแล้วน้ำหนักอาจเบาลงแต่อีโก้มากขึ้นฉันสวยไหมจะตอบยังไงเอากระดาษสีอะไรจะตอบยังไงเจอกับป่าแต่ไม่อยากตายต้องทำอะไรรวมเคล็ดลับที่ต้องรู้ก่อนไปญี่ปุ่นโหวตเบอร์สี่ให้วันโอวันเอาตัวรอดจากผีญี่ปุ่น และก็ตามธรรมเนียมหัวข้อของคลิปนี้คือ ถ้าหลุดไปในฮัทบินคิดว่าจะกลายเป็นไข่โอ้ยโคตรยากโคตรยากโคตรยากมันจะไม่ใช่ตัวที่ชอบที่สุดด้วยนะถ้าที่ชอบผมก็เซอร์เพนเทียสลูซิเฟอร์ชาลีสชอบสุดอะก็ตอบยากแล้วนะแต่ที่ยากกว่าคือตัวเองคือใครอะดิด้วยความเป็นการ์ตูนมันจะยากมากๆเลยไงที่ใครจะนิสัยสุดโต่งแบบนั้นน่ะตอนผมนั่งเขียนบทผมใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีเลยและจะให้สนุกต้องคิดแบบเอาจริงด้วยจะแบบคิดแบบขอไปทีมันเอ้ยเดี๋ยวมันไม่สนุกอะดิ เวลาคิดผมจะหาตัวละครที่มีความคิดใกล้เคียงกับผมที่สุดครับแบบถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะทำแบบนี้นะและไอ้ตัวละครตัวนั้นอ่ะดันทำแบบที่เราคิดบ่อยที่สุดผมขอเริ่มด้วยตัดตัวที่ไม่ใช่ก่อนแล้วกันชาลีนี่ตัดออกก่อนเลยชาลีเป็นตัวละครที่แบบโอ้โหนิสัยดีมากๆเลยไม่ไม่กล้าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบลูซิเฟอร์เนี่ยอยากเป็นดูเป็นพ่อที่แบบลูกพึ่งพาได้แต่รู้ตัวไงว่ายังไม่ใช่ alastor ไม่ต้องนึกถึงเลยฮัทอยากได้เพื่อนแบบนี้นะแต่ยังไม่ใช่แองเจิลถ้านึกถึงเพื่อนแล้วก็อามีอยู่แต่ไม่ใช่จนได้มาตัวหนึ่งเอาใกล้เคียงสุด ไอ้ยกให้วอกละกันตอนแรกอ่ะก็คิดถึงวอกแต่ดันไม่มีตัวใกล้เคียงกว่าดิอาจจะเป็นเพราะว่ามีบทเยอะครับเลยมีตัวเปรียบเทียบเยอะเซอร์เพงเทียส
ไหนบอกจะไม่ใช่ตัวที่ชอบไงสปรับที่สุด
ถ้าวอกให้เหมือน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เซอร์ก็สัก ยี่สิบห้าแล้วกันเอาอย่าให้ผมลำบากใจคนเดียวล่ะนึกของตัวเองแล้วไปคอมเมนต์กันด้วยสารภาพเลยว่าตอนแรกจะเปลี่ยนคำถามแล้วเออมันมันตอบยากไปวะแต่ตั้งไปแล้วไงถ้าเปลี่ยนเหมือนจะยอมแพ้ดิเออเว้ยลืมคิดถึงตัวนั้นเลยถ้าคิดถึงตัวนั้นออกเร็วกว่านี้แล้วก็อุ้ยข้อนี้ตอบง่ายขึ้นเยอะเลยอ่าตัวนี้เหมือน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเอกบอยเจ็ดสิบสี่ หมดแล้ว ก็หมดแล้วนะครับฮาร์ดบินครบแปดตอนแล้วมันครบแปดตอนได้เพราะยังมีคนดูจริงๆนะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจริงๆที่มาดูกัน ก็มีพบก็ต้องมีจากนะครับก็เออฉันยังไม่ตายนะน่าจะทำอีกทีตอนซีซั่นสองเลยส่วนคลิปหน้าถึงเวลาโหวตของจริงแล้วโว้ยไม่มีตัวเก่งฮัทบิงแล้วโอเคเรื่องหน้าจะเป็นอะไร อยู่ที่คุณ <laughs> โอเค วันหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่
Do you get deja vu? Strawberry ice cream in Malibu. Wonder how the sunlights move so fast. The more I chase, the more they face. I've gone too wild.